สวัสดีครับอ่ะนะครับไร้สาระนะฮะไร้สาระก็ไม่มีสาระอะไรเหมือนเดิมนะฮะ เอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้ เอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ยิ่งไม่รู้ไปใหญ่เลยนะฮะ รู้แต่ว่าเป็นพิมพ์พระสังกัจจายน์นะครับชัดไหม เดี๋ยวก่อนชัดไหม ชัดอยู่เนาะ อ่าชัดอยู่นะครับเป็นพิมพ์พระสังกัจจายน์นะครับพิมพ์พระสังกัจจายน์แบบนี้ก็พระสังกัจจายน์นั่นแหละ ก็สร้างกันหลายสำนักหลายวัด นะครับแต่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองนะครับเอออย่างพิมพ์เนี้ยองค์เนี้ยก็เป็นเอกลักษณ์อยู่ทั้ง เนื้อหาแล้วก็ พิมพ์ทรงนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงการ แกะพิมพ์การกดพิมพ์แกะพิมพ์กดพิมพ์ค่อนข้างที่จะลึกเรียก ลึก อ่านะฮะ การแกะพิมพ์ลึก นะครับเดี๋ยวลงกล้องก่อน นะเห็นไหม ฟึบนี่เห็นไหมฮะแกะพิมพ์ลึกนี่มีหน้ามีตาด้วยการกดพิมพ์นะเห็นไหม อ่านะเห็นไหมฮะ ปั๊บ เห็นไหมฮะ การกดพิมพ์เนี่ยนะฮะ ลึก นะฮะนี่แกะพิมพ์ นี่เห็นไหมมีรายละเอียดอยู่ แต่ถ้าเราดูตาเปล่ามันก็จะ เขาเรียกอะไรโอ้ กล้องก็ไม่ดีนะฮะถ้าเราดูตาเปล่า นะครับก็จะ ดูเป็น ไม่ค่อยมีมิติอะไรแต่ถ้าเราลงกล้องก็จะเริ่มเห็นรายละเอียดนะครับผม พระสังกัจจายน์นะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของผู้ที่ต้องการ พุทธคุณนะครับที่อำนวยโชคลาภ นะครับที่อำนวยโชคลาภก็จะมีพระศรีวลีพระสังกัจจายน์นะครับแล้วก็ ก็อีกเยอะอยู่อีกนั้นอยู่ที่เกี่ยวกับมหาลาภหรืออำนวยโชคลาภ นะครับผม อ่ะนะครับ อันนี้นะฮะ เดี๋ยว อ่ะอันนี้นะฮะก็จากการที่ เทียบเคียงเทียบเคียงพิมพ์นะฮะแล้วก็ศิลปะในการอ่าเหมือนเหมือนเอ่อที่เป็นพิมพ์ต้นแบบที่เป็นพิมพ์ที่เขาลงกันในสื่ออินเทอร์เน็ตนะฮะอันนี้ก็จะเป็น พระสังกัจจายน์นะครับเนื้อว่าน เนื้อผงว่านนี่แหละผสมดินกากยายักษ์นี่แหละก็เป็นสายใต้นะครับอันนี้เป็นของ วัดเมืองยะลานะครับวัดเมืองละยาของ พ่อท่านชินเออเขาเรียกพ่อท่านชินผมออกเสียงถูกไหมเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเมืองยะลานั่นนะ พ่อท่านชิน นะครับผมอาจจะสร้างปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดเมืองยะลาด้วยซ้ำใช่ไหมเออตามข้อมูลนะครับ <laughs> เขาบอกว่าเป็นยุคแรกๆหรือเป็นรุ่นแรกของวัดเมืองยะลานะครับปีศูนย์ห้าเขาบอกสร้างอยู่สองวาระนะปีศูนย์ห้ากับปีศูนย์เจ็ดนะครับแต่ก็ หลวงพ่อท่านชินกับหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ก็ ร่วมพิธีปลุกเสกด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็ตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลก็ เขาเรียก เป็นการสร้าง รุ่นแรกนะครับวัดเมืองยะลาใช่ไหมแล้วก็ สร้างเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะฮะสร้างเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวด พิมพ์สมเด็จพระจารย์โตนะครับแล้วก็พิมพ์ พระสังกัจจายนะครับประมาณสามพิมพ์นี่แหละแต่ก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ามันหลายปีแต่ว่าข้อมูลที่เขาลงหลักๆก็มีอยู่สามพิมพ์นั่นก็คือหลวงปู่ทวดแล้วก็ สมเด็จพระยานโตแล้วก็พระสังกัจจายนะครับก็ ทางหลวงปู่ทิมแล้วก็พระท่านชินก็ทำการนะครับบวงสรวงดวงวิญญาณนะครับดวงจิตเออเขาเรียกว่าดวงจิตเนาะดวงจิตของหลวงปู่ทวด นะครับ ทำการบวงสรวงนะครับแล้วก็เดินตามรอยก็เรียกตามรอยหลวงปู่ทวดอะไรนะเขาเรียกผมเรียกไม่ถูกแต่ว่าตามไป ก็เรียกสักการะหลวงปู่ทวดที่ไซบุรีประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ไปทำการ พิทำพิธี ก็เรียกว่าทำพิธีพลีดิน นะครับทำพิธีพลีดินสิบสามแห่งนะครับที่ประเทศมาเลเซียที่อะไรเนี่ยไซบุรี พุทธภูมิอะไรไซบุรีอะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละที่ประเทศมาเลเซียนะครับประมาณนั้นนะครับผม <laughs> จำได้ประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้เขียนไม่ได้ทำสคริปต์นะครับเอาแบบง่ายๆพูดกันแบบชาวบ้านก็แล้วกันนะครับผมก็ทำการพลีดิน นะครับจากนั้นก็มาผสมนะครับผสม ว่านผสมนี่แหละดินกากยายักษ์นะครับแล้วก็ผงเก่าของปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับผงเก่าของ หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดของวัดช้างให้นะครับมีส่วนผสมลงไปด้วย นะครับผมแล้วก็ทำการปลุกเสกใช่ไหมวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้านะครับโดยหลวงปู่ทิมแล้วก็พ่อท่านชิน แล้วก็คณะกรรมการวัดก็อะไรนี่แหละประมาณนั้นแหละก็หลักๆก็หลวง ปู่ทิมวัดช้างให้กับ พ่อท่านชินนี่แหละนะครับทำการปลุกเสกแล้วก็ ก็หลวงปู่ทวดก็ประทับทรงอยู่แล้วแหละใช่ไหม <laughs> เพราะหลวงปู่ทวดก็จะมาผ่านผ่านผ่านร่างประทับทรงหลวงปู่ทิมใช่ไหมตามตามอ่าเขาเรียกถ้าเป็นหลวงปู่ทิมเสกเนี่ยก็จะมีหลวงปู่ทวดมาประทับทรงปลุกเสกร่วมปลุกเสกด้วยอะไรประมาณนั้นแหละ นะที่ว่าโด่งดังกันเนี่ยนะฮะ ก็ มีอยู่สามพิมพ์นะครับเอออันนี้เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับก็คนก็ไม่รู้ว่านิยมกันยังไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ลงในเห็นดูในข้อมูลเนี่ย นะฮะก็ ราคาเนี่ยนะฮะก็ ก็หลักพันอยู่นะเออหลักพันนะฮะพันพันไม่รู้ว่าพันขึ้นเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าหนึ่งพัน ขึ้นขึ้นนั่นแหละพันกลางๆมั้งนะครับบาง พิมพ์สวยๆก็ สามสี่พันนะครับบางพิมพ์ไม่สวยก็หลักพันนะฮะหลักร้อยหนึ่งโอ้ยมันพูดยากนะผมก็ไม่ได้ทำการซื้อขายแต่เอาว่ายืนเป็นหลักพันนั่นแหละ นะครับแต่ซื้อขายจริงก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับอย่างองค์นี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เช่าแพงเพราะว่าเป็นพระเขี่ยกองนะฮะพระเขี่ยกอง เขี่ยกองมา เนี่ยองค์ละไม่กี่สิบบาท <laughs> องค์ละสี่สิบบาทสามองค์ร้อยเนี่ยนะฮะก็เขี่ยกองมานะครับก็เลยไม่ได้รู้ว่ายังไงเพราะผมไม่ได้ทำการเช่าซื้อขายแบบมือต่อมือแบบเปลี่ยนมือคือผมเช่าพระเนี่ย ผมถ้าไม่ชอบนะถ้าไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยผมจะไม่ได้เช่าแบบผ่านมือนะผมจะแบบเดินสนามแล้วก็เขี่ยกองนะครับผมเก็บเล็กๆน้อยๆไปคนงบน้อยไงคนงบน้อยจะไปเช่าผ่านมือมันก็แพง นะเขี่ยกองเอาแบบสายตาแบบอย่างนี้แหละมาหยิบผิดหยิบถูกมานี่แหละตามสไตล์ผมเขี่ยกองประคองชีพนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงเอายืมเป็นว่าหลักพันแล้วการผิดถูกก็ขออภัยนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ทำการซื้อขายพระสายใต้เป็นหลักไม่ได้ไม่ได้ไม่เออผมไม่ได้ทำการซื้อขายแบบ เปลี่ยนมือเป็นหลักนะครับก็เลยไม่รู้ว่าราคากลางเขาเขานิยมกันเขาเปลี่ยนมือกันราคาเท่าไหร่นะครับ ลักษณะนะครับผิววรรณะของพระผงชุดนี้นะครับเขาบอกเขาบอกมีอยู่สามสีนะ หนึ่งก็คือสีดำเข้ม สีเทาดำเออสีเทาดำหรือสีเทาเข้มหรือสีดำเนี่ยหรือสีดำเข้มเนี่ยเขาบอกเป็นเนื้ออ่าเนื้อผสมคกแรกที่มีอ่าเรียกว่าแก่แก่ดินกากยายักษ์นะครับแก่ดินกากยายักษ์ก็จะเป็นสีดำเข้มหน่อย นะครับอันที่สองก็จะเป็นสีเทานะครับสีเทาเข้มหรือสีเทานะครับก็จะเป็นเนี่ยแบบในในแบบแบบในคลิปเนี่ย อันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทาก็คือ เป็นการผสมแบบปรับสูตรของพ่อท่านชินนะครับปรับสูตรผงของพ่อท่านชินนะครับจะออกเป็นสีเทาหรือสีเทาเข้มนะครับผมแบบนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลก็จะเป็นอ่าอ่าการปรับสูตรของพ่อท่านชินอีกเหมือนกันครับว่าก็มีอยู่สามสีหลักๆอืมก็ประมาณนั้นแต่ที่เหลือก็ไม่รู้ว่าจะมีสีอื่นหรือเปล่าแต่หลักๆเขาบอกมีอยู่สามสีอีกเออสีเทากับสี น้ำตาลเป็นการปรับสูตรของพ่อท่านชินว่ากันอย่างนั้นนะครับผมเอกลักษณ์ก็นี่แหละ นะครับ ลมเข้าไหมเนี่ย เอกลักษณ์ก็พิมพ์นี่แหละคล้ายๆอ่าหลวงปู่ทวดอ่าพิมพ์พระรอดนี่แหละนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับนี่ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแค่พระสังกัจจายแค่นั้นเองนะครับอืมนี่เห็นไหมเส้นขีดใต้ฐานสามขีดมันจะมีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ มีหลายพิมพ์อยู่นะครับ มีหลายพิมพ์อยู่นะครับแต่จะเป็นเอกลักษณ์นี่แหละเรื่องเนื้อนะครับเรื่องเนื้อเรื่องพิมพ์นี่แหละแต่ว่ามันจะต่างกันที่ซุ้มที่อะไรแบบอ่าซุ้มบ้างอะไรบ้างแต่ว่าลักษณะองค์พระก็จะแกะมาแบบเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เส้นสามเส้นเนี่ยเส้นอะไรเส้นฐานเนี่ยก็จะมี เออนี่นี่ก็จะมีเป็นเอกลักษณ์นะเป็นพิมพ์เอกลักษณ์แหละนะฮะ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมผมกล้องไม่ดีเนาะเออ น่า พิมพ์ก็จะ กดลึกหน่อยเห็นไหมฮะพิมพ์ก็จะกดลึกหน่อย นะครับแล้วก็มี อ่า เขาบอกบางองค์ก็ติดหน้าติดตาชัดนะอย่างผมก็ติดหน้าติดตาเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยชัดแต่ก็พอเห็นเขาลางเป็นรูปหน้าตาอยู่เห็นไหมฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะนี่ปีศูนย์ห้าอันนี้ปีศูนย์ห้านะครับผมนี่ ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นผงว่านผสมดินกากยายักษ์เนี่ยพอเป็นผงว่านผงดินผสมว่าน ผสมกากยายักษ์เนี่ยนะฮะ ก็จะ ก็จะมีคราบว่าคราบคราบของว่านเนี่ยซึมเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม อ่ะนะฮะจะมีคราบว่านเนี่ยซึมขาวๆเนี่ยนะฮะคราบน้ำว่านก็จะซึมปะปายอยู่ตามสไตล์ถ้าไปดูประเภท หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดหรือหลวงปู่ทวดที่เป็นประเภทเนื้อ ดินกากยายักษ์หรือเนื้อผงสีดำเนี่ยนะก็จะมีน้ำว่านนะครับผมที่ซึมเป็นคราบติดอยู่ นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่เห็นไหมมีหน้าตาด้วยพระสังกัจจาย นะครับนี่นะครับเด่นในเรื่องของก็ทำมาก็จะเด่นในเรื่องของโชคลาภนั่นแหละนะครับผมแต่ก็ อย่างว่าแหละถ้า <laughs> แต่ว่าหลวงปู่ทวดก็ เขาเรียกนะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับอ่าเป็นพระโพธิสัตว์ก็เขาเรียกอะไรช่วยเหลือสรรพสัตว์บนโลกนี้ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเกิดความปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของพระนิรันตรายก็คือหลวงปู่ทวดนั่นแหละนะครับแต่อันนี้ทำมาเป็นพิมพ์พระสังกัจจายก็เพื่อว่าให้คนที่อ่าเผื่อมาให้คนแบบว่าทำให้คนที่ต้องการแบบทำมาค้าขายทำมาค้าขายให้มีความ คล่องไม้คล่องมือในการค้าขายนั่นแหละนะครับในส่วนพระสังกัจจายที่ทำมานะครับ ก็ ประมาณนั้นเนาะใครที่ชื่นชอบนะครับพระสังกัจจายแต่ว่าอยากได้แบบเก่าๆ <laughs> ปีศูนย์ห้าก็ถือว่าลึกนะครับก็ถือว่าเก่าอยู่นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่สวยเหมือนกับพวกเป็นประเภทเหรียญเนาะ นะครับประเภทเหรียญประเภทรูปหล่อจะสวยนะครับแต่อันนี้ก็เป็นเนื้อว่านแต่ว่าถ้าใครชอบในสายใต้นะครับสายใต้แล้วก็เป็นปีที่ เขาเรียกอะไรอ่าเป็นปีที่สำคัญของวัดเมืองอ่ายะลานะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมหลวง ปู่ทิมเนี่ยก็ทำการบวงสรวงนะครับบวงสรวงดวงจิต นะครับดวงจิตของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะฮะ ก็ผ่านอ่าเขาเรียกนะผ่านการประทับทรงใช่ไหมฮะเสกประมาณนั้นเนาะสำหรับหลวงปู่ทิมเนาะถึงได้ขึ้นชื่อว่าเขาถึงว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยทันหลวงปู่ทิมทันหลวงปู่ทิมไหมอะไรประมาณนั้นนะถ้าคนจะเช่าหากันเห็นไหมใบหู เห็นไหมก็ติดอยู่เห็นไหมฮะหน้าตา เนื้อเห็นไหมฮะเนื้อส่องดูก็โอเคอยู่นะมีใครดูไม่แท้บ้างคอมเมนต์หน่อยเห็นไหมฮะการแกะพิมพ์แกะลึกด้วย เออแล้วก็ใช้อะไรนะ อ่าให้อาจารย์อะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> เป็นเป็นคนแกะพิมพ์เออให้อาจารย์ อ่าให้อาจารย์ชื่ออะไรไม่ทราบจำไม่ได้ <laughs> แต่เป็นชาวสุราษฎร์ธานีไหมฮะจำไม่ผิดนะแกะพิมพ์เพียงเพียงคนเดียวเออเพียงเพียงคนเดียวที่แกะพิมพ์พระอ่าพระหลวงปู่ทวดอ่าวัดเมืองระยาชุดนี้นะครับเออประมาณนั้นเนาะ นะครับเอาใครที่ชื่นชอบเรื่องของการอำนวยโชคลาภเนาะเอาผมก็นี่แหละหาข้อมูลได้ประมาณนี้นะครับอืม สวยอยู่หรอกนะครับก็เป็นหนึ่งใน เนาะ เก็บสะสมเอาไว้แขวนเออเอาไว้แขวนจะได้มีโชคมีลาภนะครับอืมใช้ได้อยู่ราคาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเช่าหากันยังไงแต่ตรงนี้อยู่ในกอง <laughs> อยู่ในกองนะครับผมอ่า ทีแรกก็ว่าจะไม่เอาไม่รู้จักเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วมันมีนัยยะเพราะว่าเรื่องพิมพ์ มีเอกลักษณ์การกดพิมพ์ดูลึก ดูเออดูมีละเมียดละไมในการสร้างก็เลยก็เลยเช่ามาแล้วก็มาโอ้โหนะฮะเขี่ยกองมา อ่าสามสิบบาทนะครับก็ถือว่าได้ของดีมาแขวนนะครับแล้วก็มาทำคลิปเล่าสู่กันฟังนี่แหละเอาใครดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวไม่ต้องกลัวว่าผมจะสูญเสียการตลาดนะ <laughs> เพราะไม่ได้ ก็เรียกอะไรนะไม่ได้ทำการขายแบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคนที่ดูคลิปรู้สึกว่าชอบ นะครับรู้สึกว่าชอบแบบนี้อยากอะไรแบบนี้ก็เขาเรียกเขาก็เลยก็แอดไลน์มาขอเรียกขอแบ่งไปนะครับก็ก็มีแบ่งไปเรื่อยๆนะครับอืมเรื่อยๆไม่แพงบวกค่า อ่าก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทแค่นั้นแหละมันต้องบวกเนาะ <laughs> เออไม่ได้ไม่ได้ปล่อยแพงนะเออเอาตามต้นทุนเพราะว่าก็ไม่ได้ทำอันนั้นขนาดเท่าไหร่ นะครับอ้าวนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันได้มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ อ่า โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับพระหน้าลายเขาเรียกพระหน้าลายเออมาลายยายอยากนั่นแหละเออสุยางคุยคุยางคุณแนวสัมปะปิ <laughs> เออขว้างยังมาได้เนี่ยเอามาโมอย่างเดียวเออคว้าอะไรมาได้มาโมอย่างเดียวอันนี้ก็จะโมเหมือนกันนะเนี่ยหาข้อมูลอยู่เขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่ ยืนถืองูจงอางอยู่นี่ นี่ นี่ พระนารายณ์จับหัวงูนี่นะฮะหรือยังไงเป็นของการ์ตูนหรือเป็นของแท้ท่านนี้เดี๋ยวนี้ นะครับไม่ได้เก่าหรอกเป็นของใหม่ เป็นของที่ทำมาใหม่นะครับแต่ว่าแปลกดีอันนี้ก็เก็บมานะครับก็ไม่หาข้อมูลเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้สำนักไหนสร้างก็ยังไม่รู้เลยนะฮะนี่ ใส่กรอบไว้อย่างนี้ไว้แขวนโชว์ <laughs> ไว้แขวนโชว์นะฮะอ้าวโอเค นะครับพระสังกัจจายน์นะครับวัดเมืองยะลานะครับปีศูนย์ห้านะครับผมอ่านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ